มาสวัสดีจ้าพี่น้อง ฝนมาอีกวะ
ไม่ใช่
ฝนมาอีกแล้ว
ป่าห้อง
แม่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  รับกดจักใหญ่ ฮะ เดี๋ยวน้องบีพาไปทางพุ่น มันไงแล้วว่าอย่าแนมขึ้นมาเด้อว่าซั่นมันสิเข้าตา แล้วกวาดจักใหญ่ ปวกมันกินหลายโพด โอ้เสียงหยัง เดี๋ยวจะไปเท ต้ม หน่อไม้ออกก่อน โอ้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  พี่อยู่ทางพี่
อยู่งุ่มพี่น้อง
อยู่แมงมุมงูสิตอด
นี่สิตอดน้องบี
งูสิตอดงูสิตอด งูหลาย งูสิตอดงูหลายแม่เราเลยมากวาดออก
ขี้ข้านหลาย
คนขี้คร้านเด้อเนี่ย เพิ่น
จะปวด
ฟังฟังทางนั้นที่เฮาเบิ่งเมื่อคืนเด้ปวก
เป็นเจ้าบ่เป็นมึงเนาะ
บ่เอาเอาอีกแล้ว ก็เบิ่งหุ่นแหน่น้องบีต้องได้ปีนโต๊ะพุ่นเด้นี่ ไม้ไม้ยาวๆก็ตามบ่ฮอด น้ำล้นบ่วะ จริงๆน้ำล้นน้ำล้น เดี๋ยวน้องบีไป เท่าหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอาหน่อไม้ออกมาก่อน หน่อไม้หน่อไม้ น้ำแห้งแล้ว โอ้โอ้หลุดมือหลุดมือ ไว้ถ้าแกงมื้ออื่น เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน อื้อ จุ๊บ ไว้ถ้าแกง อืม โอ้ ต้องแช่น้ำ แช่น้ำไว้สักก่อนพี่น้อง หน่อไม้สับเข้ามาใหม่ๆเด้อนี่ ก็มาต้ม ต้มมันสุกๆจนน้ำมันแห้งหมดแล้ว แกงมื้ออื่น ให้ข้าวเดียวข้นๆ อืมแช่น้ำให้มันอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวรอเบิ่งเมนูขั้นตอนการสิแกง จะใส่หยังแหน่เฮ็ดจั่งใดมาจั่งใด ไม่มากไป โอ้ของคนอื่น อืมเป็นน่ะคึม คึมคึมคึม เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ ไม่บ่ทันได้เลิก มาแล้ว น้องไม้ มาแล้วมาแล้ว ตากระจอดกระยางมาบ้านเมื่อเช้าฝนตกตากระถอยมา เอาเห็นบ่ล่ะ อ๋อแล่นไปเปิดประตูให้ตา หลานเล่าใส่ชุดนักเรียนน่ะ ไหวซอซอ ไหวไหม อืมโอ้ ทาไหวไหม ถ้าไหวปานถือบังคับ นี่ยัง น้อง มันสาผม กับข้าวมื้อนี้น้องบีได้ ผัดบักถั่ว ได้ผัดบักถั่วกับปิ้งหมู ผัดถั่วผัดถั่ว อากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำแม่เด้อเพิ่นกำลังก่อโตแหล่มาอีกแล้ว คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา น้องบีก็จะพยายามลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆคือเก่า พยายามอัปเดตถ่ายให้เบิ่งชีวิตประจำวัน เนาะว่าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใด ก็รอเบิ่ง แต่ละมื้อพี่น้อง บรรยากาศของเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะ ยามมื้อแลง ขี้ฟ้าขี้ฟ้ากำลังเริ่มก่อโตก่อ อันนี้ขึ้น เริ่มก่อขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำมื้อนี้ขอไปก่อนสวัสดีจ้า